น้องมาขอกินข้าว ตัวเดียวนี่มีสี่เสียงห้าเสียงนะครับ มาทุกวัน เดี๋ยวก็ตกใจเดี๋ยวก็บินละเพราะมีแมวจ้องจ้องอยู่ข้างล่าง ไปละ อ๋อ ย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่ มาหลังคาเพราะข้าวเนี่ย ผมจะหว่านตรงหลังคา มีข้าวแล้วก็มีกล้วย อันนี้อันนี้คือจะร้องขู่ ร้องขู่ส่งสัญญาณให้แมวรู้ว่า ล่อแมวก่อน ให้แมวมาจดจ้องก่อน แล้วก็ทีนี้ก็จะระวังแมวโดยตรง ไม่ให้แมวแอบ ไปไปก่อน เดี๋ยวจะเราก็จะเอากล้วย กับข้าวไปโยนไว้ในหลังคาคอกไก่ นะครับ นี่แหละวิถี เนี่ยไปตรงนู้นละนะตรงนู้นด้วย ไอ้พวกนี้เป็นพันหัวหงอนนะครับ เนี่ย อ่าโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า กับวิถีชีวิตบ้านๆธรรมชาติ เลี้ยงนกโดยไม่ต้องขังครับ